สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว 16 เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย 24 Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับหลังจากที่เราทำการโอนเสร็จแล้วนะครับเราก็กรอกเบอร์ที่เราใช้โอนเข้าในเบอร์หลักของหน้าเว็บนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่เราโอนไปนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการไปเลยครับ นี่เลยครับก็จะได้เครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อต2อันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกสล็อตอันที่3นะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่า 1,500 เชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละ10เครดิตเองนะครับ ครั้งที่2โอ้ครั้งที่2ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่2เสียใจด้วยครั้งที่3จะได้ไหมครั้งที่3ยังไง เฮ้ย 1,500 เชลอีก มาครั้งที่4ครั้งที่4ผมสุ่มไป5ครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมา50เครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่5ดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี 7,412 เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่50เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ 24 Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ 24 Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยครับนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดของขั้นนั่นเองนี่เลยเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ225ก็จะได้รับชุดเป็นแพ็คราชานักล่านะครับสำหรับคนที่เลื่อนขั้นเนาะแล้วก็ผมก็เอามาใส่กับชุดอื่นเช่นนี่เลยหัวแมลงสาบหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าหัวบาวันเนาะเพราะว่าบาวันชอบใส่นั่นเองแล้วก็ชุดของขั้นแล้วก็เป็นกางเกงสีขาวของพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วก็รองเท้าเป็นแบบสายฟรีก็ว่ามันก็ราคา19เพชรอะเนาะก็ใส่มาเพื่อให้เข้ากับสีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็หมัดผมใช้เป็นหมัดน้ำแข็งเนาะเพราะว่าจะได้ให้เข้ากับชุดนั่นเองนี่เลยเป็นไงข้างหลังก็จะแบบเป็น ผ้า คลุมยาวอุ้ย
Chegou a hora,
ยาวเหมือนกันนะเนี่ยยาวกว่าผ้าคลุมที่ผมใส่ตรงนี้ก็
solta o som.
เป็นน่าจะเป็นบั๊กนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
กางเกงมันแบบตรง เห็
Chegou a hora,
นซิกแพคเห็นซิก แพคโอเคนี่เลยท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยแล้วก็มีท่า
solta o som.
Booyah ที่ เรียกว่า Booyah ได้ไหมอ่ะ
Chegou a hora,
เป็นท่าที่ได้รับจากการแข่งขัน
solta o som.
4v4 เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ ตอนนี้ก็เอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
Chegou a hora,
ผมก็แข่งรอบที่2ผมก็ได้มานี่เลยแล้วก็
solta o som.
clan ผมก็เป็นหัว clan เองเพื่อจะได้หลอกตาคนที่แบบเข้าโซนไปเจอผม <laughs> ใครอยากเข้าก็เดี๋ยวผมก็จะยุบแหละ <laughs> จะพูดทำไมเนี่ยนานามินะครับซูเปอร์นี่เลยชื่อก็ประมาณนี้โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปในโซนเพียตายพร้อมกันเลยครับ let's go ไปเลยทุกคน มาแล้วครับ ฮัลโหล สองคนเองเหรอมีผมกับอีกคนนึงแค่2คนเอง ก็คนยังไม่เข้านี่ไงคนเริ่มเข้ามาแล้ว4คน4คน4คนไอ้มา4คนโอ้ย3 2 1 family เดี๋ยวโชว์ท่าให้สาวๆดูกันเอ้ยนี่เรามาโชว์ท่าให้สาวๆดูกัน ไงสาวๆจะได้ชอบเอ้ยหรือว่าเขาเป็นแฟนกันเขาใส่ชุดมาชุดนี้2คนเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมลองย่อให้เขากันนะให้หัวใจเข้าไปหรืออาจจะเป็นแฟนก็ได้นะโอ้19คนเลยนะห้องนี้ทำไปเล่นไปคนก็เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอ้ยนี่ท่านี้ท่าแชมเปี้ยนนะครับผมขออภัยได้ต้นคลิปที่ผมบอก <laughs> ท่า Booyah เป็นท่าที่แบบได้มา30วันก็ใช้ให้คุ้มหน่อยแล้วกันโอ้ยแล้วใครมาฟันผมเนี่ยเธออะไรกันครับเนี่ย เชิญท่าไปกันโอ้ยเขาให้เต้นเข้าร่วมไปครับทุกคนเขาให้ผมเต้นเข้าร่วมมาอ๋อนั่นไงสองแฝดนี่ยังไปนู่นอยู่เลยเล่น1-1ไหม เชเดอร์ นี่ท่านี้ไปกันเลย <laughs> ชูถ้วย ฟาบ มาก็มาดีครับ อ่ะฮะท่านี้ไปก่อนกดอยู่2ท่าแหละผม ไงโอ้ แต่ผมมี MP อะดิผมไม่ได้เอามาดิ เชโดใครกัน นี่ งูเขาเอามาหมดเลย ถ้าปืนเข้ามาหมดเลยพี่คนนี้ เอาเรื่อง สิ่งสุดท้าย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับไปครับทุกคน เฮ้ย หาควงไหม ไงหัวเราะเฉย อะไรกันครับเนี่ย ขำเฉย หัวเราะผู้หญิงคนนี้หัวเราะ เอ้าอยู่เดินมาหัวเราะสองคนพี่น้องเขาเอ้ยนึงไงอีกคนนึง <laughs> ดูนี่สาวสองคนเลยนะเดี๋ยวเราให้หัวใจเขาดีรอบนี้ เอ้า <laughs> โอ้จบแล้วอ๋อเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ผมว่านะว่าไงพ่อหนุ่มสายนักแข่งเล่น1-1ไหม เซลฟี่ไปกัน เดี๋ยวลืมขออภัยครับทุกคน ทัวร์นาเมนต์ แชมเปี้ยน เหมือนเคยเจอที่ไหนเหรอโอเค โอ้ยคนนั้นเขาก็หายไปละ ใครใส่ถังมา2คนเลยมีใครอยาก1-1ไหม
Nope.
ใช่ไหมวะ เขายังไม่แน่ใจเลยโอ้เขามาเชิญผม1-1ได้ป่ะทุกคนอ๋อเขาเชิญคนนั้นเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าทุกคนห้องนี้ก็ มาแล้ว8คน10คนอู้คนยังเยอะอยู่เลยนะ แหมให้ไปใจสาวๆไปก่อนโอ้โหสาวโคตรเยอะ นี่ โบกมือทักทาย ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคน เนี่ย เห็นภาพไหม อยู่แค่ ซูเปอร์เซล เฮ้ยหมวกเอฟ จิโร่ เอาเรื่อง <laughs> มียีนบังผมด้วย คนนี้ขี่ เนี่ยมีปักธงด้วยโคตรเอามีคนมีปักธงด้วยว่ะทุกคน อยู่แคนอ๋อ MG เหรออันนี้แหละน่าจะเป็น MG จริงๆเลย โอ้หมวก F นี่โชว์ท่าทัวร์นาเมนต์อ่ะฮะ <laughs> ดูเขากดท่านั้นรัวๆเลย <laughs> ดูเรื่องของเขาเนี่ย <laughs> อู้แปลว่าธงก็บังเหมือนกันนะเนี่ยเซลฟี่เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยละกัน ตี้ขาดกี่ เขาเล่นน่าจะไปชวนกันไปเล่นแรงนะ เดี๋ยวนี้ก็ไต่แรงกันอยู่ช่วงนี้ก็ผ่านมาจะเดือนถ่ายใหม่ผ่านมาจะเดือนนึงละ คนก็ยังไต่แรงกันอยู่หาเพื่อนเล่นแรงส่วนผมก็เข้าโซน เขาบอกว่าอะไร <laughs> ขำเฉยขำเฉย หัวเราะหัวเราะเดี๋ยวไปปักข้างหน้าเลย <laughs> หัวเราะหัวเราะแหมพ่อหนุ่ม ดูเขายิงเสาด้วย ดูชื่ออ่ะผมให้ดูชื่อ <laughs> เอาเรื่อง สองคนนั้นนี่สองคนนี่ไงเขาอาจจะมาด้วยกันก็ได้แง่ยืนหัวเราะเนี่ย โอเคห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน
Okay.
มีปักธงเนี่ย คนเริ่มเข้ามาแล้วครับทุกคน อู้14คนเลยเฮ้ย เห็นอะไรไหมครับทุกคน ดูเขาใส่มาสองคนเลย นอน <laughs> หัวเราะเฉยเลยเอ๊ะเขาหวัดดีด้วยว่ะไอ้คนนึงไปไหนแล้ว ดูไปทำอะไรอยู่ตรงนู้น มานี่เร็วไปฉลามเอ๋19 <laughs> คนเลย นี่ มีกดวิดพื้นใส่ผมด้วย เย้นี่เดี๋ยวเจอท่าสองท่านี้ผมเข้าไป เดี๋ยวเขาจะถ่ายแรงอยู่อ่ะทุกคนเฮ้ยเขามีท่านี้ อ๋อเขามีท่าควงเหมือนกัน นี่ แพ้หนึ่ง หมายถึงอะไรแพ้หนึ่ง ไก่ว่าไก่ละ โชว์ท่าไปก่อนโชว์ท่าไปก่อนเชดโอ้ปาดคอใส่ผมด้วยว่ะเฮ้ย แบบนี้เราจะยอมได้ไปครับทุกคน ชนะ2เซลฟี่หน่อย ใครเนี่ย อายุโอเคพีเอสโอเคพี่ปื้มสวัสดีครับพี่ปื้ม <laughs> พี่ปื้มจริงปะเนี่ย คนไหนอะพี่ปื้ม เอ้ยปาดคอได้ปะเอาเรื่องเจเดอร์ ว่าแล้ว ควงไปไหนควงไปไหน แล้ว ดูดิเขาแต่งตัวมาด้วย FC ครับไม่รู้หรอว่าเป็นใครเหมือนรู้ว่าเป็นใครเลยใครกันเชโด เอ้ยมีท่าตีไก่อยู่ตีไก่ไปครับทุกคน ควงไปควงไปเซลฟี่ไป ปักธงไป <laughs> ให้ไก่ โอ้ ทำไมต้องว่าน้องด้วย น้องไม่น่ารัก ขอละกัน เชด ตีไก่ตีไก่อะพี่ครับ ว่าจังไหน หนึ่งได้นะน้อง หนึ่ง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 ไว้แต่ <laughs> อะไรครับเนี่ยเห็นเขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้เลยผมเนี่ยอาการมันออกนี่เชโด เฮ้ยเฮ้ยบอได้บอตามมาหน่อยพี่ รับคำท้าไหมรับไปโยนเย้รับไปโยนทิ้ง ปักให้หน่อยโอเคเดี๋ยวผมปักให้พี่คนนี้ก่อน ยังไม่จบพี่ชายอะไรคิงกลิ้งกลิ้งอยู่ไหมเจเดอ ผมหล่อเปล่า <laughs> หัวเราะเฉยเลยคนนี้ว่าหัวเราะ บอไม่อ๋อ ร้องไห้และเศร้าใจเขาบอกผมไม่หล่อพี่ถ่ายคลิปอยู่ไหมถ่ายคลิปได้ คนดังเปล่าเขาชวนผม1-1เฉยเลยแล้วผมจะสู้เขาไหวไหมเนี่ย ดูเขาจะว่าไงต่อรับ add ดิโอเครับ add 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 ผม add เข้าไปเลยโอเครับ add ละ ดูดิเอ้ยเขาออกไปเลยว่ะทุกคนขอดูหน่อยสิเลเวลเท่าไหร่แล้วก็น่าจะเป็น diamond 3คนที่ชื่อว่า นี่เหรอ โอ้ยจริงด้วย คนนี้แหละ
ใช่ใช่
รักใจเดียวเชโด <laughs> เราดูดิพี่เขาจะเอ้ยหรือว่าเขาจะเอาจริง อย่าบอกนะชวนผมเล่น 4v4 จะให้ผมสร้างให้เหรอ ไม่มีแล้วกัน เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> กดโซนด้วยนะ <laughs> ไม่มีแล้วกันถูกแล้วไม่มีแล้วกันใช่ผมไม่มี หรอหรอหรอ มีก็ได้ หนูไม่มีบัตรนะอ๋อเป็นผู้หญิงด้วยเหรอถามจริง เดี๋ยวสร้างให้ ถามจริงผมจะยิงผู้หญิงนี่เหรอหรือว่าผมจะให้เขาชนะ ผู้ชาย ผู้หญิงอ่ะผมว่าเขาน่าจะเป็นผู้หญิงเอ้ยผู้หญิงเอ้ยขอปักธงชัย ขอปักธงชัยด้วยนะ เอ้ยรอดูเขาตอบก่อนเขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะรักใจเดียวเขายังไม่ตอบผมเลยผู้หญิงด้วยตายแล้วโอ้โห ผมจะทำร้ายเขาจริงๆเหรอโอเค ไปสร้างให้เขาหน่อยก็ได้เผื่อเขาตึงใส่ผมล่ะเผื่อเขาเป็นผู้ชายล่ะเดี๋ยวขอดูกันหน่อยอ่ะ สร้างให้เขาเลย เล่นในมือถือด้วยกดไปเลยละกัน
Okay.
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ ดูทำร้ายผู้หญิงไปปะวะ หนูไม่มีบัตรนะหนูแค่อยากแอดเพื่อนพี่จะได้มีพี่เป็นเพื่อนไงจะได้1-1ด้วยกัน <laughs> มาแล้วครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้เล่นสร้างห้องไม่ใช่เปิดโปรใส่ผมมาขอดูเชิงเขาก่อน ฮันแน่ เดี๋ยวถอยออกมาก่อนผมบีบเข้าไปแล้ว โอเคประมาณนี้ รอให้เขา ผมว่าจะไม่ได้ยิงเขาหรือว่าผมจะให้เขาชนะดีวะทุกคน ผมไม่อยากยิงเลยว่ะ เดี๋ยวจะหาว่าทำร้ายผู้หญิง <laughs> ผมเล่นขำๆกับเขาแล้วกันเผื่อพี่เขาอยากเล่นสร้างห้องอะไรเงี้ยผมก็ได้สร้างมาให้เล่นเลยแต่เขาไม่เปิดไมค์นะเขาไม่ยอมเปิดไมค์คุยกับผมเลย มาว่ะเปิดไกลเลยว่ะทุกคน ผมจะล่อเขาก่อนหมายถึงล่อแบบให้เขายิงนะไม่ได้ล่อ <laughs> มีการเดินรอแหละเชโดอุ้ยผู้หญิงจริงปะเนี่ย ผมอยากฟังเสียงเขาว่ะ อุ้ย โดนแล้วผมตั้งไอ้บอลไม่ติดเอาว่ากดไลค์ให้เขาก่อน นี่เอาซองไฟมาได้ โอ้ผมแพ้แน่เลยทุกคนผมว่าผู้ชายใครว่าผู้ชายกด1ใครว่าผู้หญิงกด2หรือว่าจะยิงเขาหนักๆเลยวะทุกคน มาผมเล่นดีๆแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมว่านะ
ใช่ใช่
โอ้ไม่โดนเฉยเลย แตกหนึ่งสวยพี่สวยโอเคผมรีบจบเลยแล้วกัน
Okay.
ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้แต่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงไงมาผมจะได้รีบจบเลยทางนั้น อุ้ยเกือบตายทุกคน ปั๊มยาก่อนไหมสักกล่องหนึ่งก็พอแล้ว โอเคมาแล้วครับ เอาเรื่องอยู่เนี่ยผู้ชายผมว่าผู้ชายเล่นอะ ผมว่าผู้ชาย โอ้ยเปิดโคโน่ใส่ด้วย ไม่ตายอีกแล้ว ตัวแตกขอโทษโดนหัวไม่เต็มอ่ะ ตายเลยอัดตัวแตกมาแล้วมาแล้วฮะ เขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ผมว่า แต่เขา อยากเล่นสร้างห้องเปล่าแล้วเขาก็เลยเขาอาจจะอยากเล่นสร้างห้องเขาก็เลย เกือบตาย เกือบตายทุกคน ถามผมด้วยนะ <laughs> ว่ามีบัตรไหม อุ้ยไกลเกิน ไกลเกิน เอ้าหรือปักธงเลยเนาะแต่ว่าไปก็เล่นขำๆแล้วกันนะทุกคนผมว่า ไม่ได้จริงจังมาก เล่นขำๆเล่นขำๆอันแน่ออกสกไกลเลยนะ เออ <laughs> เจ็บอยู่เลยผมไปอัดตัวเขาด้วย เขายืนทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ ผมเห็นเขาออกมาแล้วไงเขาตั้งไอ้วอลแล้วผมก็ยิงไปเลยแล้วเขาก็นอนกองกับพื้นผมอ่ะเขาเป็นผู้ชายแต่ว่าเขาอาจจะอยากเล่นบัตรเอ้ยเขาอาจจะอยากเล่นสร้างห้อง1-1อะไรเงี้ยก็เลย หาคนในโซนแบบมาเล่น1-1แล้วก็หาแบบเขาไม่มีบัตรแล้วเขาก็แบบบอกว่าเอ้ยมีบัตรไหมพี่ผมอยากเล่น1-1เขาอาจจะแบบอยากฝึกตัวเองก็ได้ผมว่านะเพราะว่าผมก็เคยเจอเหมือนกัน อาจจะอยากฝึกก็ได้โอเคผมจะฝึกให้เองทั้งนั้น อุ้ยเอาปืนอะไรมาเนี่ย โหเล่นปืน โอ้ยเขาหนีอย่างเดียวเลย เขาหนีอย่างเดียวเลยไม่น่ารักเลยนะหนีอย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่น่ารักเลย เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่เนี่ย หนูทำตัวไม่น่ารัก ก็ออกไปฟังไหนของเขาเนี่ย เขาเห็นผมไหมเนี่ยเดี๋ยวยิงเรียกเขาก่อน <laughs> น่าจะตกใจอยู่เอ้ยทำไมมาฝั่งหลังวะ เดี๋ยวเล่นดีเซิร์ตเนี่ย ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายหรือผู้หญิงน่าจะเป็นผู้ชายเล่น โอเคก็ชนะไป 7-1 ผมถ้าผมรอเขายิงเขาไม่รู้ว่าจะจบตอนไหน <laughs> ก็เลยรีบยิงไปเลยโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราเชิญเขามาดูกันคนไหนแล้วนะไม่ใช่ดิ คนนี้ เขาไม่เข้ามาเลยเขาโกรธผมป่ะเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับเปิดไมค์ได้ไหมครับเปิดไมค์ได้ไหมครับพี่ไม่กล้าคุยกับผมเลยว่ะผมไปแล้วกอบโกย ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงโอเคก็เล่นขำๆไปครับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยก็ได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเขาชวนมา <laughs> อะไรครับเนี่ยพี่ทำตัวไม่น่ารักแล้วนะเอาอะไรล่ะครับ เอาไหมพี่เปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย เอาธง ผมว่าเริ่มคุยกับพี่เขาไม่รู้เรื่องแล้วโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
Chegou a hora, solta o som.
<laughs> ไปละ